นะครับ الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد วันนี้เราเรียนเรื่องบาบุนฟีวัดอิลจาวาอิฮนะครับ บทนี้เนี่ยคำว่าวัดอุนเนี่ยแปลว่าการวางนะครับ ส่วนคำว่า จาวาอิฮเนี่ยเป็นญามะเป็นพหูพจน์ของคำว่า จาอิฮะนะ คำว่าจาอิฮะเนี่ยก็แปลว่า ภัยภัยธรรมชาตินะหรือว่าภัยพิบัติ เพราะฉะนั้น รวมสองคำเข้าด้วยกันก็จะแปลว่าการวาง ภัยธรรมชาติ หมายความว่า ให้เราเนี่ย หมายความว่าให้ ให้เจ้าของ ต้นไม้เนี่ยหรือเจ้าของผลไม้เนี่ยนะครับ ที่ได้ทำการตกลงซื้อขายกันไปแล้วนะครับแต่ว่า ผู้ซื้อเนี่ย ตกลงซื้อขายกันไปแล้วนะครับแล้วก็จ่ายเงินกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ากำลังจะ สอยกำลังจะเก็บนะครับผลผลิตบนต้นแต่ยังไม่ทัน ที่จะได้เก็บนะครับก็เกิดภัยธรรมชาติซะก่อน ตรงนี้เนี่ยนะครับ บทบัญญัติอิสลามนั้น ใช้ให้ เจ้าของเดิมหรือว่า ผู้ขายนั้นได้ วางนะครับ ก็คือคำว่าวางในที่นี้คือ วางเงินที่ตัวเองได้รับไว้แล้วเนี่ยคืน คืนให้กับ ผู้ซื้อนะเพราะว่า เขา เพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเอา ตังของเขาโดยที่ เขาไม่ได้อะไรจากเราเลยแล้วก็เขาก็ไม่ได้ ไม่ไม่ได้ ชะล่าใจหรือว่าไม่ได้ล่าช้าไม่ได้อ้อยอิงนะ แต่ว่ากำลังจะดำเนินการอยู่แล้วนะ แต่ว่าไม่ทัน ไม่ทันไม่ไม่ทันภัยธรรมชาติที่มันมาประสบ กับ ผลไม้เหล่านี้ซะก่อน เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยนะครับ บทบัญญัติอิสลามก็เลยมี บัญญัติเนี่ยให้ วางเนี่ยก็คือให้ปล่อยวางนะแล้วก็ให้ ให้คืน เงินที่เราได้มานั้นให้กับ ผู้ซื้อ เขาบอกว่าอัลจาวาอิฮุญะมุจาอิฮะนะครับ จาวาอิฮะเนี่ยเป็นพหูพจน์ของคำว่าจาอิฮะวะฮิยัลอาฟะซึ่งก็คือโรค อัลลตีตุซีบุสซิมารฟะตุลิกุฮาที่มันมาประสบกับผลไม้แล้วก็ทำให้ผลไม้นั้นพินาศย่อยยับ มาคูซะตุนมินัลจาวฮีวะฮุวะลิสติซอลตัวนี้เนี่ยรากศัพท์มันมาจากคำว่าจาวฮ์ ก็คือจีมวาวแล้วก็ฮาซึ่งแปลว่าการ ขุดรากถอนโคน ก็คือเวลามันมาประสบเนี่ยมันเหมือนขุดรากถอนโคนเลยมันทำลายซะจนเหี้ยนเลยนะไม่เหลืออะไรเลย ฟะอิซาบีอะติสซะมะเราะตุบะดุบะดะวุดูอิศลาฮิยะเพราะฉะนั้นเมื่อมีการซื้อขายนะเมื่อมีการ ขายผลไม้หลังจากที่มันแก่จัดแล้วนะอย่างที่เราเคยเรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยครับซึ่งณณเวลานั้นเนี่ยก็อนุญาตที่จะให้ทำการขายได้ครับ แต่แล้วมันกลับมาประสบกับ ภัยพิบัติที่มันมาจากฟากฟ้าครับ ทำให้ พืชผลเหล่านั้นเนี่ยสูญหายสูญเสียเสียหายย่อยยับครับ วัลอาฟะตุสสมาวิยะ ภัยพิบัติที่มาจากฟากฟ้าเนี่ยก็คือสิ่งที่ มนุษย์ไม่มีสิทธิ์ที่จะ control อะไรได้เลย ก็คือไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปก้าวก่ายหรือไปป้องกันอะไรได้เลยนะครับเช่น ลมลมนะลมพาลมหรือลมพายุนะ ที่พัดเอาซะ ต้นผลไม้หล่นเกลี้ยงเลย หรือแดดร้อนจัดอัลฮัรชดีดนะร้อนจัดจนกระทั่งอะไรครับ ผลไม้ ตายเกลี้ยงเลยอะไรประมาณนี้นะ หรืออาตอชนะหรือมาตอดนะหรือว่า ฝนนะครับ หรือหรือความหนาวนะ หรือ จารอดนะหรือ ตั๊กแตนตั๊กแตนลงทีเดียวเนี่ยเฮี้ยนเลยนะนาทั้งนาหายหมดเลยไปในพริบตานะ หรืออะไรประมาณนี้นะที่มันเป็น ภัยที่มันร้ายแรงแล้วก็จนเราไม่สามารถที่จะต้านทานมันไหว แล้วก็มันมาทำลายมันมาแล้วเนี่ยมันมันบ่อนทำลายผลไม้นั้นย่อยยับครับ ถ้าหากว่าไอ้ผลไม้ที่มันถูกทำลายย่อย มันได้ถูกขายไปแล้ว แล้วผู้ซื้อเนี่ย ยัง ไม่มีโอกาสนะหรือยังไม่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลไม้เหล่านั้นจนกระทั่งต้องมาประสบกับภัยธรรมชาติเหล่านี้ซะก่อน เมื่อนั้นเนี่ยให้ผู้ซื้อเนี่ยกลับไปหาผู้ขายแล้วก็ขอคืนนะครับ เงินที่ตนเองนั้นได้จ่ายไปให้กับผู้ขายเพราะว่าหะดีษของท่านจาบิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า อันนันนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อะมะรบิวะดอิล จาวาอิฮ์นะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ สั่งใช้ให้ทำการวางนะ เงินที่ได้จาก การค้าขายแล้วต้องมาประสบกับภัยพิบัติดังกล่าวนี้ครับรอวาฮุมุสลิมบันทึกโดย ท่านอิหม่ามมุสลิมก็คือสั่งใช้ให้ผู้ซื้อเนี่ย ยอม อะไรครับยอมเสียสละนะครับ ที่จะ วางเงินก้อนนั้น ลงก็คือคืนให้กับผู้ซื้อนะ บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมนะอยู่ในลำดับที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพราะฉะนั้นหะดีษต้นนี้เนี่ยจึงเป็นหลักฐานบ่งบอกว่า ผลไม้ที่เสียหายนั้น ให้ถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ขาย ก็คือให้ถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ขายนะครับ แล้วก็ ผู้ขายนั้นไม่มีสิทธิ์ ที่จะ ได้ กำไรใดๆจากผู้ซื้อ ก็คือไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ราคาค่างวดจากการขายดังกล่าวนั้น ถ้าหากว่ามันเสียหายทั้งหมดเลยนะครับ ผู้ซื้อก็ให้กลับไปเอาเงินนั้นคืนทั้งหมด ถ้าหากว่ามันเสียหายเพียงแค่บางส่วน ก็ให้ผู้ซื้อนั้นกลับไปขอเงิน คืนในส่วนที่เสียหายไปนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเข้าข่ายหะดีษ ดังกล่าวนะครับ แล้วก็ไม่ว่าการขายนั้น จะ ก่อน ที่จะ ใช้การได้หรือหลังจากที่ ใช้การได้ก็ตามนะครับ ก็คือหลังจากที่มัน ก่อนที่มันจะแก่หรือหลังจากที่มันจะแก่ ก็ตาม แน่นอนว่าถ้าหากว่าก่อนที่มันจะแก่ ผลไม้จะแก่นั้นเป็นที่ต้องห้ามแน่นอนครับ แต่ถ้าว่ามีการซื้อขายกันอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะต้องอะไรครับ คืน ราคาค่างวดที่ได้จากการขายดังกล่าวนั้นครับ เพราะเข้าข่ายหะดีษดังกล่าวนะครับและอีก อย่างหนึ่งก็คือณอีกอีกหะดีษต้นหนึ่งเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวครับ ว่า บิมาตะคุดุมาลาอะคีกิบิมาตะคุดุมาลาอะคีกะบิฆอยริฮักนะ ด้วยเหตุผลกลใดที่ท่านจะไปเอาทรัพย์สินของพี่น้องของท่าน โดยไม่ชอบธรรม โดยไม่ชอบธรรมอันนี้เนี่ยเป็นหะดีษต้นเดียวกันนะครับขอโทษก็คือหะดีษที่ต่อเนื่องจากหะดีษเมื่อกี้นี้ครับ คือให้คืนแล้วก็บอกว่าอะไร ด้วยเหตุผลกลใดที่คุณจะไปเอาทรัพย์สินของพี่น้องของคุณโดยไม่ชอบธรรม แต่ถ้าหากว่าไอ้สิ่งที่เสียหายเนี่ยมันเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยมากนะครับจนกระทั่งอะไรครับ ไม่สามารถที่จะหามาตรฐานในการวัดค่าความเสียหายได้เนี่ยตรงนี้เนี่ย ให้ถือว่าผู้ซื้อต้องยอมสละสิทธิ์ครับ แล้วก็ไม่ใช่ ความรับผิดชอบของผู้ขายเพราะว่าของอะไรที่มันเป็นเรื่องของการเสียหายเล็กน้อยเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่โดยทั่วไปมันก็มีเกิดขึ้นบ้างอยู่แล้วจะไม่เรียกว่าเป็นยาอิฮะ จะไม่เรียกว่าเป็นการเสียหายที่เกิดจากภัยธรรมชาตินะครับหรือ ก็คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นภัยธรรมชาติแต่ถ้ามันเป็นเสียหายเล็กน้อยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดา ที่มันยากที่จะป้องกันอยู่แล้วแล้วโดยปกติมันก็เสียหายกันอยู่แล้วเช่น ถ้าหากว่ามีนกมากินนะ หรือว่ามันตกลงใต้ต้นนะอะไรทำนองนี้ นักวิชาการบางคนก็บอกว่า ไอ้ คำนิยามของคำว่าเสียหายเล็กน้อยเนี่ยนะครับ ก็คือถ้าน้อยกว่าหนึ่งส่วนสาม เรียกว่าเล็กน้อย แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเชคเชคซอลลิห์บินฟอนบอกว่าวัลอักรบุอันนะฮุลายะตะฮัดดะดุบิซาลิกแต่ว่าที่มันใกล้เคียงกับความถูกต้องที่สุดแล้วเนี่ยนะก็คือไม่มีการกำหนด มาตรฐานของคำว่าเล็กน้อยในความเสียหายดังกล่าว บัลยุรญะอูฟีฮิอิลัลอุรฟแต่ว่าให้กลับไปหา ธรรมเนียมปฏิบัติ ของชาวสวนแต่ละที่ก็แล้วกันแต่ว่าอะไรที่พวกเขาถือว่าเป็นความเสียหายเล็กน้อยอันนั้นก็ให้นับว่าเป็นความเสียหายเล็กน้อยเพราะว่าการไปกำหนดว่าหนึ่งส่วนสามอันนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องหาหลักฐานมาสนับสนุนด้วยซึ่งมันก็ไม่มีหลักฐานที่จะมาสนับสนุนความเห็นดังกล่าวนี้ นักวิชาการบางคนนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้พยายามหาเหตุผลนะครับ มา สนับสนุนนะครับ หรือมาชี้แจงถึงการที่ ผู้ขายนั้นจำเป็นจะต้อง รับผิดชอบนะความเสียหายจากภัยธรรมชาติดังกล่าวนี้ ว่าเหตุผลที่เป็นเช่นนั้นเนี่ยเพราะว่าการถือครองทรัพย์สินที่ยังอยู่บนต้นอยู่เนี่ย ด้วยกับการที่ผู้ขายเนี่ยเปิดโอกาส ให้ผู้ซื้อเนี่ยได้ ทำการเก็บเกี่ยวได้แล้วเนี่ยถือว่าเป็นการครอบครองที่ยังไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นมันก็ ไม่ต่างอะไรจาก ไม่ต่างอะไรกับการที่เขาเนี่ยยังไม่ได้ครอบครอง โดยสมบูรณ์ อันนี้เนี่ยในกรณีที่ทั้งหลายทั้งปวงที่เรากล่าวมานี้เนี่ย ในกรณีที่ความเสียหายดังกล่าวนั้นเนี่ย ความเสียหายของพืชผลดังกล่าวนั้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ ภัย จากฟากฟ้าหรือว่าที่เราเรียกว่าภัยธรรมชาติ แต่ถ้าหากว่ามันเป็น ความเสียหายที่จากที่เกิดจากน้ำมือของมนุษย์ จากอะไรครับบิเฟลีอาดามียินจากเอ่อ จากการกระทำของลูกหลานอาดัมเนี่ย ที่เราเรียกว่าจากน้ำมือของมนุษย์เนี่ย เช่น ไฟไหม้ก็คือมีใครไปเผานะครับ เมื่อนั้นเนี่ย ให้ผู้ซื้อเนี่ยเลือกระหว่าง การที่จะยกเลิก สัญญาซื้อขาย แล้วก็ขอ เรียกร้อง ขอเงินคืน เงินที่จ่ายไปนั้น คืน ส่วนไอ้ผู้ขายเนี่ยก็อะไรครับให้ไปเอาคืนกับไอ้อาชญากรคนนั้นนะที่มา ทำให้เกิดความเสียหายที่มาเผาอะไรเขา อีกทีหนึ่งนะ อันนี้คือช้อยที่หนึ่งนะครับ ช้อยที่สองก็คือ หยวนหยวนนะครับก็คือ ยอมนะครับ ตามที่ได้ทำการตกลงกับผู้ขายแล้วก็ให้เขาเนี่ยไปเรียกร้อง เอากับไอ้อาชญากรนะ ไปเรียกร้องเอากับคนที่มาก่อความเสียหายนั้นนะครับ ต่อไปวะอาลามะตุบุดูอิสลาฮิฟีฆอยรินนัค เขาบอกว่าแล้วก็สัญญาณบ่งชี้ว่า ผลไม้นั้นจะ ได้ที่แล้วแก่ได้ที่แล้วใน ในชนิดอื่นๆที่นอกเหนือจากอินทผลัมเนี่ย ก็คือชนิดของผลไม้ต่างๆที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ตั้งเงื่อนไขเอาไว้ว่าการที่จะอนุญาตให้ขายได้เนี่ยนะครับ จะต้องอะไรครับได้ที่ซะก่อนคือแก่ได้ที่ซะก่อนเนี่ย ถ้าว่าอื่นจากอินทผลัมเนี่ยก็ให้มัน แตกต่างกัน ไปตาม สภาพของผลไม้แต่ละชนิดนะครับ เพราะว่าฟาบูดูซอไลฟิเลนะเพราะว่าการได้ที่ ของ อินทผลัมขอโทษการได้ที่ของ ที่องุ่นนะครับนั่นเนี่ยก็คือดูว่ามัน เริ่มที่จะออกมีรสหวานแล้ว เพราะท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า นะฮันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันบัยอิลไอนะบิฮัตตายัสวัด ท่านนบีนั้นห้ามการขายองุ่นจนกว่ามันจะดำ อันนี้เนี่ย น่าจะเป็นหรือคงจะเป็นองุ่นชนิดดำนะครับ เพราะองุ่นมันก็มีหลายชนิดมีอย่างสีดำ สี แดงสี เขียวนะ แต่ตรงนี้เนี่ยท่านนบีบอกว่าอะไรครับ องุ่นห้ามขาย องุ่นจนกว่ามันจะดำ วะลอฮุอาลัมนะมันน่าจะเป็นองุ่นชนิดดำเพราะว่าผลไม้ชนิดเดียวกันมันก็มี หลายอย่างอย่างเช่น มะกอกเนี่ยบ้านเราเรารู้จักแต่มะกอกหรือเคยเห็นแต่มะกอกลูกเขียว แต่ไปอยู่อาหรับเนี่ยพอไปอยู่อาหรับปุ๊บเนี่ยมันมีมะกอกอีกชนิดหนึ่งเป็นสีดำ มะกอกสีดำคือข้างนอกมันเหมือนกันเลยที่แตกต่างกันเฉพาะที่สีเท่านั้นเองสีมันจะแตกต่างกันนะครับ รอวะฮุอะห์มัดวะรวาตุฮุซิกาตบันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัดและคนรายงานทุกคนล้วนแล้วแต่เชื่อถือได้นะ ส่วน สัญญาณบ่งชี้ของถึงการได้ที่แก่การแก่ได้ที่ของ ผลไม้อื่นๆเช่น ตุฟาห์แอปเปิ้ล บัตตีคแตงโม รุมมาน ทับทิม มิชมิชแอปริคอต คูคลูกท้อ วัลเจาส์เจาส์ก็คือวอลนัทนะครับ หรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ให้ดูที่ว่าอะไรครับมันเริ่ม สุกแล้วนะครับ แล้วก็มันเริ่ม อะไรครับ ได้ที่จนกระทั่งกินได้แล้วนะครับ เพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้นะฮาอันบัยซัมริฮัตตายะตีบเนี่ย ท่านนบีห้ามการขายผลไม้จนกว่ามันจะได้ที่ มุตตะฟะกุน อะลัยฮิครับ วะฟีลัฟ ได้ในอีกสำนวนหนึ่งบอกว่าฮัตตายะตีบะอักลูจนกว่าจะได้ที่ที่จะกินได้ คือจนกว่าที่มันจะได้รสรสเริ่มกลมกล่อมแล้วนะครับกินได้แล้วนะครับ ไม่ใช่ยังฝาดยังอะไรอยู่เลยนะครับ ถ้าเป็นเป็นอินทผลัมเองเนี่ยนะครับถ้าใครที่เคยกิน บาลาเนี่ยจะรู้นะว่า มันจะเริ่มได้ที่ตรงที่มันเริ่มอะไรครับเอ่อ เริ่มหวานหวานแล้วนะครับ หรือบางทีก็ยังอาจจะยังมีฝาดอยู่แต่ว่าไม่ใช่ฝาดอย่างเดียวแต่ว่าอะไรฝาดฝาดหวานหวานแล้วอันนี้ถือว่าแก่แล้วนะครับ อันอื่นๆก็เหมือนกันก็คือเริ่มเริ่มที่จะมีรสกลมกล่อมแล้วนะครับ ส่วนการแก่ได้ที่ใน ใน ผลไม้หรือใน ผักบางชนิดอย่างเช่นพิซซ่าพิซซ่าก็คือ แตงร้านนะครับคือ พี่ของแตงกวานะครับ การที่มันจะได้ที่ก็คืออะไรครับมันสามารถกินได้แล้ว ส่วนการได้ที่ของสิ่งที่เป็นเมล็ดข้าวต่างๆข้าวเจ้าข้าวเหนียวข้าวฟ่างข้าวสาลีข้าวบาเล่อะไรพวกต่างเนี่ยก็คืออะไรมันเริ่มแข็งแล้ว แล้วก็เริ่มขาวแล้วนะเนื้อในมันขาวแล้ว เพราะว่า เริ่มต้นของมันเนี่ยมันอาจจะเขียวอยู่นะแต่พอมันแก่เต็มที่เนี่ยเนื้อในมันก็จะขาว لأن النبي صلى الله عليه وسلم جعل اشتداد الحب غاية لصحة بيعه เพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำหนดกรอบ ว่าการที่เมล็ดแข็งนั่นน่ะคือ เอ่อคือที่สุดของการคืออะไรคือเป้าหมาย ในการที่บ่งถึงว่า มันสามารถที่จะขายได้แล้ว ก็แค่นี้นะครับอัสซัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีอะลานบีนามุฮัมมัดเพราะฉะนั้นเรื่องของวัดอิล จาวาอิฮ์ การคืนเงินอันเนื่องมาจากภัยธรรมชาติก็ สิ้นสุดเพียงแค่นี้ที่เหลือใครมีคำถามตรงไหนไม่เข้าใจก็ เชิญถามได้นะครับ